ก็แคบเอา
อะไรนักหนาวะแค่นี้
กำไรเขาเอง
เจนดูเจนจับจับจับตาเจนดี
เอาล่ะขณะนี้เมียน้อยกำลังมาทะเลาะกับผัว
มันยังไม่ถึงติ้งหนองติ้งหนอง
ไอเจนมึงก็ปล่อยมันไปเจนอย่าไปยุ่งกับครอบครัวมัน
อ้าย
ก็กูเล่นอยู่เจน
อีเจน
ตัวกับผู้หญิงมันถูก
ถูกแล้ว
ไม่ผู้หญิงกับผู้ชาย
มันยามัดผมไม่เฉยยามัดผม
ก็ใช่ก็ให้เพื่อน
ก็เพื่อนยังไม่อยากได้
เจนอย่าไปยุ่งกับครอบครัวมันสิเจน
อ๋อซื้อไอ้สัตว์อ๋อมาจากไหนกู
อะไรนะ
เอาไปเพื่อน
เจนฟังด่านหนังสือเจน
อองมาเอาภรรยาไปเร็ว
เพื่อนจะอ่านหนังสือเจน
อย่าตีตัวนะ
ๆอ้ายชะนี
เอ้ยอย่าตีตัวตีกันตรงอื่นเอาไป
เจน
เจนเจนเจนก็วางตัวกับผู้ชายให้มันถูกหน่อยไม่ใช่เดินมาแล้วตีตีตีเจนเจนก็อยากนั่นเห็นไหมเจนก็วางตัวผู้ชาย
เพื่อนไปบอกเจนอย่าตี
เอา
อย่าตีตัว
ถ้าเป็นคนอื่นเขาจะ
เอ้ยรักผัวไหมเนี่ยอีนี่แหม
ฆ่ามันเลย
แก้มาไม่เจนไม่ถูก
โอ๊ยบอกว่าอย่ามาจับกูจะจับผมมาเนี่ย มีหมีอยู่
ไม่
เอ้ย